สวัสดีครับ วันนี้มาถึงเรื่องที่สองกันแล้วนะครับ เรื่องของเราเรื่องที่สองของเราก็จะเป็นเรื่องของส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะครับ มาดูส่วนแรกกันเลยครับ เราเรียกว่าฐาน มุมที่ฐาน ยอดมุม และด้านประกอบมุมยอดนะครับ อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับ วิธีการอธิบายว่าฐาน นักเรียนจะให้ฐานเป็นทางไหนด้านไหนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เป็นฐานถูกไหมครับเขาให้ตรงนี้เป็นฐานจะสังเกตว่าเขาให้สัญลักษณ์มุมภายในเป็นสีเหมือนกันเห็นไหมครับ เป็นสีส้มเหมือนกันแสดงว่าเราเรียกมุมสองมุมนี้ว่ามุมที่ฐานนะครับ อ่า มุมที่ฐาน และอีกมุมหนึ่งก็คือมุมยอด เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ซี บี เป็นฐาน นี่เขาบอกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ซี นะครับถ้า ซี บี เป็นฐาน อ่า ซี บี เป็นฐานก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ เขาบอกว่าจะได้ว่า เอ ซี บี สัญลักษณ์ตรงนี้หมายถึงว่า A ไป C นะครับ ไป B แสดงว่า C เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ฐาน เช่นเดียวกันกับ C B A แสดงว่า B ก็จะเป็นมุมที่ฐาน เห็นไหมครับ ถัดมามุมยอดคือ A เห็นไหมครับ นี่มุมยอดเห็นไหมครับ วิธีการเขียนของเขา A อยู่ตรงกลางแล้วก็มีเครื่องหมายแบบนี้ด้วย เห็นไหมครับ อ่า และเขาเรียกว่า เอ ซี กับ เอ บี เป็นด้านประกอบมุมยอด เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ลองมาดูอีกข้อนึงนะครับ เราอาจจะไม่ได้รูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะฐานขนานกับพื้น ถ้าเป็นรูปแบบนี้ล่ะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปแบบเอียงไปเอียงมาแบบนี้ เราก็สามารถกำหนดได้ โดยเบื้องต้นเรากำหนดให้ ที อาร์ เส้นตรง ที อาร์ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ที อาร์ นี้เป็นฐาน เห็นไหมครับ เขาบอกตรงนี้เป็นฐานถูกไหม เพราะนั้นเราก็จะได้มุมที่ฐานมาสองมุมเหมือนกัน มุม T กับมุม R เพราะนั้นเราก็จะบอกว่า พี ที อาร์ P ไป T แล้วก็มา R แสดงว่า T เป็นมุมใช่ไหมครับ อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ สัญลักษณ์อย่างนี้ และ พี อาร์ ที พี อาร์ ที แสดงว่า R เป็นมุม เห็นไหมครับ R อยู่ตรงกลางแล้วมีสัญลักษณ์ อ่า แบบนี้นะครับ ดังนั้นสองมุมนี้เป็นมุมที่ฐานเห็นไหมครับ นี่ แล้วมุมยอดล่ะครับ เราอธิบายยังไง เราก็บอกว่า อาร์ พี ที ไอ้เจ้า P ตัวนี้ก็คือมุมยอดนะครับ เห็นไหม เป็นมุมยอดนะครับ เท่านั้นเอง และสุดท้ายเราก็อธิบายว่า นี่ครับ พี ที กับ พี อาร์ เนี่ย เป็นด้านประกอบมุมยอด เห็นไหมครับ มันประกอบมุมยอดสองด้าน รูปที่สามครับ รูปสามเหลี่ยมเราหน้าตาแปลกออกไปอีกเห็นไหมครับเราไม่รู้จะด้านไหนเป็นฐานจริงๆนักเรียนจะให้ด้านไหนเป็นฐานก่อนก็ได้นะครับไม่ยากดังนั้นเขาให้ด้านไหนเป็นฐานครับให้ด้านก คหรือเส้นตรงกคเป็นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นพอเส้นตรงกคเป็นฐานแล้วเราจะเห็นได้ว่ามุมกก็กลายเป็นมุมที่ฐานและมุมคก็กลายเป็นมุมที่ฐาน ดังนั้นเราจึงเขียนได้ว่าขกค ขก ค กเป็นมุมที่ฐานเห็นไหมครับมีสัญลักษณ์แบบนี้ ต่อมาครับขคค ข คกแสดงว่าคเป็นมุมที่ฐานเห็นไหมครับก็มีสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันมุมที่ฐาน มุมยอดล่ะครับมุมยอดเราก็ดูเลยครับกคกขคก ข คแสดงว่าขเป็นมุมที่เป็นมุมยอดแล้วนั่นเองครับ แล้วด้านประกอบมุมฉากนะครับเอ้ยไม่ใช่ด้านประกอบมุมฉากด้านประกอบมุมยอดก็คือกข หรือ ขคก็ได้นะครับก็คือเรียกเส้นตรง ขก หรือกขก็ได้นะครับกับเส้นตรง ขค เป็นด้านประกอบมุมยอด อ่ามาดูส่วนที่สองกันเลยนะครับเราเรียกว่าส่วนสูงครับส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนั้นจะวัดจาก มุมยอดมายังฐานของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า สามเหลี่ยม อาร์ เอส ที อาร์ เอส ที เห็นไหมครับ มี ที เอส เป็นฐานอ่ะตรงนี้เป็นฐานเห็นไหมครับนี่ ที เอส เป็นฐาน มีมุมยอดเป็น R T R S นะครับ R T R S ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นมุมยอดเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นเราบอกว่าส่วนสูงก็คือ พี อาร์ จำไว้นะครับส่วนสูงจะต้องตั้งฉากกับฐาน จากมุมยอดมาฐานเห็นไหมครับแล้วตั้งฉากเครื่องหมายตั้งฉากเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้ส่วนสูง นั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นมาดูข้อถัดมาครับอ้าวแบบนี้เราจะด้านไหนดีเพราะนั้นด้านนี้เห็นไหมครับเขาไม่ได้กำหนดให้ อร เป็นฐานแต่เขากำหนดให้คอควายออ่างเป็นฐานเพราะนั้นเมื่อตรงกำหนดให้ตรงนี้เป็นฐานแล้วตรงนี้ก็ตรงนี้กลายเป็น มุม ยอดถูกไหมครับ จาก แนวคิดที่บอกว่าความสูงของรูปสามเหลี่ยมต้องเกิดจากมุมยอดไปตั้งฉากกับฐาน ถูกไหมครับเพราะนั้นเขาบอกว่าสามเหลี่ยมอคลอ อคลอ มีอคเป็นฐานอ่าตรงนี้เป็นฐาน มีคลออคลออเป็นมุมยอดอ่าตรงนี้เป็นมุมยอดถูกไหมครับ ดังนั้น นอรอก็คือตัวนี้เขากำหนดขึ้นมาเพิ่มนอหนูกับรอลิงนะครับเป็นส่วนสูงจำไว้นะครับหลักการบอกว่าอะไรครับจุดยอดลากเส้นจากจุดยอดลงไปตั้งฉากกับฐานเราจะได้ส่วนสูงของ รูปสามเหลี่ยม เพราะนั้นเจ้านอรอก็คือส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองนะครับ มาดูความยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปสามเหลี่ยม x y z โอ้โหเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบเอียงไปแบบนี้เลย แล้วเราจะลากมาตั้งฉากได้ยังไงมันไม่ตั้งฉากนะครับแบบนี้ผิดเพราะฉะนั้นเขาก็จึงเสริมครับเสริมตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับเราเรียกว่าเส้นนะครับเป็นแนวเสริมออกมาเฉยๆไม่ใช่เส้นที่จะ เขาเรียกว่าเป็นเส้นเสริมขึ้นมาเพื่อให้เห็นแนวทางแนว ของฐานเองเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นตรงนี้เขาเขียนว่าแนวของฐานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราลากเสริมออกมาได้ถ้าเราไม่สามารถลากจากจุดยอดเขาบอกว่า ให้ x y เนี่ยเป็นฐานนะอ่าตัวนี้นะ x เป็นฐานนะ ถูกไหมครับแต่เราไม่สามารถลากจากจุด z ซึ่ง z เป็นจุดยอดลงมาตั้งฉากได้มันไม่ตั้งฉากนะครับนักเรียนแบบนี้ผิด เขาจึงสร้างแนวของฐานเพิ่มขึ้นมา แล้วลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ความสูงนะครับแต่เราเมื่อสร้างแนวของฐานออกมาแล้วเราก็ต้องกำหนดจุดตรงนี้เป็นจุด W เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตั้งฉากยังตั้งฉากแล้วเพราะฉะนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จึงเป็นความสูงของรูป Z W เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองครับ อย่าลืมถ้านักเรียนไม่สามารถลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับที่ฐานได้ นักเรียนสามารถสร้างแนวออกมาครับ แล้วลากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับแนวของฐานตรงนี้ เพื่อให้ตั้งฉากนักเรียนจะได้ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนั้นๆนั่นเองครับผม มาถึง ส่วนประกอบสุดท้ายครับเราเรียกว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมจะมีมุมภายในอยู่สามมุมมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สาม มุมที่หนึ่ง มุมที่สองมุมที่สาม หนึ่งบวกสองบวกสามมุมนะครับมุมนะครับ มุมนะเป็นมุมจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอ ดังนั้นในโจทย์กำหนดมาให้แล้วเห็นไหมครับมีหกสิบ มีสามสิบเห็นไหมครับขาดมุมนี้นั่นเองขาดมุมสี่ เขาบอกว่าหลักการก็คือ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั้นจะต้องบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเสมอ อันนี้จำให้ดีเลยนะครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม จะต้องรวมกันแล้วจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเสมอ เพราะฉะนั้นมุม A ที่มุมที่หนึ่ง อ่า มาไหมครับ หกสิบ อีกมุมหนึ่งมาครับ สามสิบ แต่ C เรารู้ไหมครับ C เราไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เรารู้ว่าผลลัพธ์จะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วทำไงต่อครับ นักเรียนก็เอาสองตัวนี้บวกกันครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เก้าสิบ เห็นไหมครับ ได้เก้าสิบ ฝั่งนี้พอเป็นเก้าสิบ ย้ายข้างครับ ย้ายข้างมา เดิมทีมันคือบวกเก้าสิบ ย้ายมาก็เป็นลบเก้าสิบ เห็นไหมครับ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเก้าสิบ จึงออกมาเป็นเก้าสิบ เหมือนเดิม อ่า ถ้าเกิดกูจะเขียนแบบนี้ได้ไหมครับ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดแบบนี้ไม่เข้าใจเราก็เขียนเป็น หกสิบ บวก สามสิบ บวกมุม C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายทีละตัวก็ได้นะครับ สามสิบ บวกมุม C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ย้าย หกสิบ มาก็กลายเป็นลบหกสิบ แบบนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น มุม C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหกสิบ ลบสามสิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นย้ายข้างให้ถูกนะครับ หลักๆ อันดับแรกหนึ่ง มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่กำหนดมาให้ หกสิบ สามสิบ บวกกันแล้วใช่ไหมครับ บวกมุม C เราไม่รู้ค่า เราต้องการหามุม C เราก็เอาสามตัวนี้บวกกันแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วย้ายข้างครับ แก้สมการ เห็นไหมครับ หกสิบ บวก สามสิบ ก็ได้ เก้าสิบ ลบกันออกมา แสดงว่ามุม C มีขนาด เก้าสิบ องศานั่นเองครับ